สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะใน channel ของ KWANGJU ค่ะ วันนี้นะคะกวางก็จะขอแวะมารีวิวนะคะ ก็คือแบบกวางไปเจอตัวนี้มานะมาแบบ ว้าวมากเลยอะนั่นก็คือนี่เลย นี่ คือ ดูสิดูสิคือเป็นเจลล้างหน้าประกอบร่างกับแปรงล้างหน้านะคะ ซึ่งต่อไปนี้นะคะเราก็จะใช้มือเดียวในการล้างหน้าได้เลยนะโหสะดวกสบายแบบไฮเทคมากเวอร์นะคะ คือตัวนี้กวางแบบว่า love มากก็เลยอยากจะมาแนะนำให้เพื่อนๆดูกันนะคะ ซึ่งเจลตัวนี้นะคะมีชื่อว่า Gentle Hydrating Cleansing Gel นะคะ นี่ก็คือหน้าตาจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ คือตัวนี้คือเด็ดมาก ตรงที่มันสามารถนะคะ กดเปิดแล้วแบบว่า สามารถเลือกระดับนะคะ ตรงนี้ได้เลยว่าเราจะเอา เจลนะคะ ปริมาณเท่าไหนนะคะ โดยการแบบหมุนตรงนี้ หมุนเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาจะมีลูกศรตรงนี้นะ มี off กับ on นะคะ เราก็หมุนไปที่ on นะคะ อย่างเงี้ยฟังเสียง โอ้ย นี่นะคะ ฟังเสียง เนี่ย เออ ตรงนี้แหละ มันก็จะหมุนได้ แล้วก็เราสามารถเลือกตรง ลูกศรตรงนี้นะ เปิด แบบว่าหมุนแบบระดับได้ตรงนี้นะ อ่ะ ขอปิดก่อน แล้วอันนี้มันสามารถเนี่ย ตัวแปรงนะคะ กดเปิดปิดตรงนี้ได้เลย นะมันก็จะสั่นๆ ตัวนี้นะคะมันปรับสั่นได้แค่ระดับเดียวนะ แต่ว่ามันเป็นระดับที่โอเคนะคะ ไม่ได้แบบว่าเบาไปหรือแรงไปนะคะ ตัวนี้ตอนที่กวางใช้ครั้งแรกนะ จะบอกว่า แปรงมันเล็กไปปะหวาอะไรเงี้ย มันจะล้างสะอาดไหมมันเสียเวลาไหม แต่พอลองใช้แล้วนะคะ แปรงตัวนี้ก็คือ เข้าพวกแบบว่าซอกซอนเล็กๆนะคะ พวกแบบว่า แบบข้างๆจมูก ปีกจมูกอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วก็ขยี้ขยี้ตรงตรงคางของกวางนะคะ ได้แบบว่าลึกซึ้งแบบดีมากเลย นี่นะคะคือคุณสมบัติของแปรงตัวนี้นะคะ เราจะบอกว่าแปรงตัวนี้คือแบบว่าว้าวมาก ก็คือเราสนใจแปรงมากเป็นพิเศษนะคะ เพราะว่ามันแบบ Amazing มากนะคะ มาดูที่ตัว ตัวนี้ดีกว่าที่จริงๆแล้วอยากจะนำเสนอนะคะ แต่ขอแวะไปแปรงแบบนานมากนะคะ ก็คือตัวเจลนะคะ จะบอกว่าตัวเจลเนี้ย คือเขาเรียกว่าตัวเจลน้ำผึ้งป่านะคะ เจลล้างหน้าน้ำผึ้งป่า เพราะว่าส่วนผสมหลักของเขานะคะ นั่นก็คือนมผึ้งและน้ำผึ้งค่ะ ซึ่งนมผึ้งน้ำผึ้งเนี่ยก็จะช่วยในการนะคะ เพิ่มความชุ่มชื้น ลดพวกแบบสารพิษนะ เหมือนแบบว่าดีท็อกผิวของเรานะคะ ช่วยป้องกันการแบบเกิดการแพ้ง่ายนะคะ ผื่นแดง พวกแสบร้อนต่างๆนะคะ ตัวน้ำผึ้งเนี่ยคุณสมบัติพิเศษของเขาก็คือช่วยแบบว่า บรรเทาพวกนี้นะคะ และยังช่วยนะคะบำรุงผิวนะคะ ให้ดูมีชีวิตชีวาแบบว่าลดพวกรอยเหี่ยวย่นต่างๆนะคะ ให้มันดูแบบจางลงไปนะคะ และเขาก็จะมีพวกไฮยาลูรอนนะคะ ซึ่ง อันนี้นะคะจะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวนี้นะ texture ที่กวางใช้อ่ะมันก็จะเหมือนมีส่วนผสมของ oil หน่อยๆนะคะ เพราะว่าเขาก็มีส่วนผสมของ oil เหมือนกันนะคะ หลายชนิดด้วยนะคะที่ ใส่มาในตัวนี้นะคะ แต่ว่าตอนล้างหน้าออกมาเนี่ยคือไม่ได้ล้างยากนะคะ แต่ว่ามันจะมีความแบบว่ามีความแบบผิวชุ่มชื้นนะคะ ผิวดูแบบไม่แห้งตึงเลยไม่แบบเอียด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 นะ แล้วก็ตัวเนี้ยกวางชอบมากตรงที่ มันแบบมันใช้แล้วมันนุ่มผิวนุ่มหน้านุ่มมากๆเลยนะคะ ถามว่าตัวนี้สะอาดไหมกวางว่าสะอาดนะ ถ้าถ้าเปรียบเทียบนะ ใช้แปรงกับไม่ใช้แปรงกวางชอบแบบใช้แปรงนะคะ ใช้แปรงเนี่ยมันจะทำความสะอาดได้แบบว่าล้ำลึกมากกว่านะคะ แต่กวางก็เคย ตอนที่ใช้ครั้งแรกอะกวางก็เคยใช้แบบที่ไม่ได้ใช้แปรงนะคะ มันก็ดูโอเคนะ มันก็ดูสะอาดระดับหนึ่งเลยนะคะ ก็ไม่ได้แบบว่า เออ มีแปรงก็ได้หรือไม่มีก็ได้นะคะ อันนี้ไม่ซีเรียสแต่ว่าเพื่อความไฮของเรานะคะ การมีแปรงนะคะ มันจะทำให้แบบว่าผิวของเราดูสะอาดขึ้น ถามว่าตัวนี้ควรซื้อไหม ถ้ามีกำลังก็ซื้อ แต่ว่ามันก็ไม่ได้แพงมากขนาดนั้น ตัวเจลอะไม่แพงมาก แต่ตัวแปรงนี่ก็ ก็ ก็ราคาก็เอาเรื่องนิดหนึ่งนะคะ แต่ว่าถามว่าคุ้มไหม คุ้มเมื่อใช้คู่กันสองตัวนะ ตัวแพงนี่แปรงหน่อย แต่ว่าถ้าเจลหมดตัวนี้เราก็สามารถซื้อมาประกอบร่างกันแบบนี้ได้เหมือนเดิมนะคะ ก็ถือว่าคุ้มค่าแก่การลงทุนนะคะ รวมๆก็ชอบประทับใจในตัวนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้กวางด้วยนะคะ กวางก็ขอแวะมารีวิวเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Nope.